จิตนะใช้งานมันมากๆมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เรียกว่าเหนื่อยใจ ใจไม่มีแรงนะท้อแท้ป้อแป้ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปใช้งานมันมาก ให้จิตใจมันได้พักผ่อนบ้าง นะมีสติไว้รู้ทัน จิตมันหิวอารมณ์ทางตารู้ทันมันก็ไม่ไหลไป ไม่ใช่บังคับไม่ให้ไหลนะ แต่รู้ทันความอยากที่จะไหลไปมันก็เลยไม่ไหล เมื่อมันไม่ไหลไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็ไม่เปลืองพลังงาน เมื่อไม่เปลืองพลังงานนะจิตมันก็หยุดอยู่นะแล้วแรงของมันก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะ จนกระทั่งพลังมันได้ที่ นะ พลังมันได้ที่นะก็จะใช้งานได้หลายอย่าง ใช้งาน อย่างโลกโลกก็ได้อยากรู้อยากเห็นอะไร อยากรู้จิตคนอื่นยังไงอะไรเนี่ยนี่เป็นเรื่องของ สมาธิทั้งหมดอะนะ ใช้ในทางธรรมก็คือเอาจิตที่ตั้งมั่นนะ มาเรียนรู้กายมาเรียนรู้ใจของตัวเอง ถ้าเรียนรู้จิตใจไม่เห็นดูจิตใจไม่ออกดูกายไปเลย ไม่ใช่ว่าดูจิตดีกว่าดูกายนะ จะดูกายดูเวทนาหรือดูจิตอะไรเงี้ยเสมอกัน แล้วแต่ความถนัด ดูจิตไม่ได้ดูกายไป แล้วเวลา ที่ปัญญาเกิดนะมันก็เห็นเรื่องเดียวกันเห็นไตรลักษณ์ ดูกายเวลาเดินปัญญานะก็เพื่อเห็นไตรลักษณ์ ดูเวทนาก็เพื่อเห็นไตรลักษณ์ ดูจิตก็เพื่อให้เห็นไตรลักษณ์